วันนี้มาที่ธรรมศาสตร์เนี่ยมาประชุมเรื่องทางเอ่อคณาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขาทำโครงการวิจัยทำยังไงถึงให้คนข้ามทางม้าลายอย่างปลอดภัย อันนี้ทาง
อ๋อ
ทางธรรมศาสตร์ร่วมกับกทมนะฮะเอ่อประชุมไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อคืนเนี่ยเผอิญเนี่ยมีพรรคพวกกัน คุณพ่อเสียเป็นมะเร็งอย่างที่คุณดำรงว่าเมื่อกี้รู้รู้ปุ๊บรู้ปุ๊บระยะสี่แล้วเสียเลยนะฮะก็ไปเพลินคนที่ฮอนด้าบอกว่าพี่พี่พรุ่งนี้มีประชุมธรรมศาสตร์นะผมลืมไปแล้วบอกเอ้าเหรอเออลืม ก็เลยเช้านี้ต้องมาประชุมที่ธรรมศาสตร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองทางคณาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยท่านระบุสถานที่มาแล้วว่าจะทำวิจัยที่ไหน วันนี้เราก็จะเอาเอาเอาความคิดของเราเนี่ยมาเสนอในที่ประชุมนะฮะ
ครับ
อย่างคุณหมอแท้จริงอ่ะบอกต่อไปเนี่ยเวลาข้ามถนนในพี่ใหญ่เรามีกล้องก็เรามีมือถือเนาะก็หยิบมือถือมาแล้วก็ถ่ายเลย ถ่ายรถที่ไม่หยุดให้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 ข้ามทางม้าลายนะฮะอีกอันนึงเรายืนอยู่ทางม้าลายเราก็อาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ คนที่จะข้ามหรือเปล่า ให้เปิดไฟฮะมือถือมีไฟใช่ไหมพี่ใหญ่ เปิดไฟแสดงสัญลักษณ์ว่า
อืม
เออ ฉันจะข้ามทางม้าลายนะนะฮะให้รู้ว่าอ่ะฉันแสดงความต้องการแล้วฉันข้ามทางม้าลายให้รถเนี่ยหยุดให้ข้ามอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันเนี้ยที่วันนี้จะมาคุยที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับพี่ใหญ่ครับ
พี่แจ็ค อันนี้ผมผมคิด ผมอาจจะคิดมีความคิดอีกแบบนะ
ครับ
จริงๆการการดูแลภาคส่วนตัวหรือภาคประชาชนเนี่ย มันเป็นเรื่องของการสร้างจิตสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของของความเป็นความเป็นพลเมืองไทย ความเป็นคนพื้นฐานที่อยู่ในที่ใช้ใช้สาธารณประโยชน์ร่วมกันในสังคม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อบทบาทหน้าที่หลักเนี่ยคือรัฐรัฐจะต้องจัดการตรงนี้ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คือความหมายคือผมใช้คำว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหมายถึง <coughs> การที่รัฐจะต้องมีกฎกติกาที่มันชัดเจน แล้วมันไม่มีไม่มีข้อยกเว้นนะนะครับ อย่างวันเนี้ยถ้าพี่แจ็คขับรถออกไปจากบ้านออกไปเอ่อทำงานอะไรก็ตามเนี่ย มีวันไหนไหมฮะ ผมถามชาวแบไต๋ทั้งหมดนี้ก็ได้นะสองสามร้อยคนเนี่ยนะครับ <coughs> มีใครไหมที่ไม่เคยเจอคนทำผิดกฎหมายเลย
พี่ใหญ่
ไม่มีเลย
ผมไปบรรยายเลยพี่ใหญ่
ไม่
ผมบอกว่าในห้องประชุมเนี้ยขับรถมาเห็นไหมวันนี้ที่คุณขับรถมาจากบ้านมาที่ทำงานเนี่ย
อืม คือคือทุกคนทำผิดกฎหมายหมดอ่ะพี่แจ็ค คือทุกคนคนไทยทำผิดกฎหมายหมด
มี มีรถมอเตอร์ไซค์ไม่ฝ่าไฟแดงมีไหม ถ้าใครเจอเนี่ยมาเอาที่ผมห้าพันบาทผมยกให้เลย
อืม
นะฮะ ทุกคนบอกไม่มี เห็นไหมมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกเอ้ยใส่หมวกกันน็อกครบทุกคันเลย ก็ไม่มีนะฮะ ก็มันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเยอะอย่าง
เพราะเพราะ เพราะเพราะฉะนั้นผมผมจะบอกว่าคนทำผิดกฎหมายก็คือพวกเราเนี่ยแหละ นะครับ แล้วคนที่โวยวายคือพวกเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นคำถามคือตัวกฎกติกาเนี่ยถ้าไม่ไม่มีมีการบังคับใช้อย่างอย่างชัดเจนอย่างตรงไปตรงมาเข้มข้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกิดอย่าอย่าเอาเรื่องดราม่านะฮะ
เข้มข้น
<coughs> อย่าเอาเรื่องแบบประเภท คนจนคนรวยไม่เกี่ยวนะครับเพราะเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่แจ็คมันจะมีเรื่องนี้เข้าประจำเลยโอ๊ยไม่มีตังค์รังแกประชาชนเทศกิจจับแม่ค้าที่อยู่อยู่ไอ้ริมฟุตบาทเนี่ย โอ้โห ถ่ายคลิปกัน นอนดิ้นกระเดวกระเดวกลางไอ้ตรงตรงสีลมจำได้ไหมฮะจำคลิปได้ไหม เนี่ยคือคืออาการอย่างเงี้ยพอเขาไปบอกคุณคุณทำผิดเขาไปเตือนแล้วหนึ่งครั้งสามครั้งสี่ครั้งคุณก็ไม่ทำพอเขาเอาจริงๆจับจริงๆนะครับเขายึดอะไรต่างๆก็ทำอันบิดคือคือนี่คือนี่คือเรื่องที่มัน จะต้องต้อง ทำออกมาให้ชัดเจนว่าไอเนี่ยมันแย่มันเลวมันใช้ไม่ได้นะครับเลวเพราะว่าอะไรเพราะคุณไปบีดบังพื้นที่ในสังคมเขาคุณไปทำให้สังคมเนี่ยเกิดความไม่เท่าเทียมกันนะ อย่างกรณีของของคุณหมอกระต่ายก็เหมือนกันใช่ไหมฮะที่ข้ามถนนก็เหมือนกันเนี่ย จากวันนั้นถึงวันนี้ พี่แจ็คเราคุยเรื่องนี้กันมาหลายรอบแล้ว วันนี้ยังไม่เห็นการจัดการเป็นรูปธรรมของภาครัฐเลยแม้แต่นิดเดียวเลย ว่าจะทำยังไงไม่ให้มีเคสของกรณีหมอกระต่ายออกมาอีกครับ
เนี่ยพี่ใหญ่ ผมพูดในที่ประชุมเนี่ยผมบอกว่าคุณแม่ของหมอกระต่ายอยู่อยู่ด้วยกันนะฮะ ผมบอกตั้งแต่วันที่คุณหมอกระต่ายถูกรถชนบนทางม้าลายเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
มีคนไทยถูกรถชนบนทางม้าลายทุกวัน
อืม
มีทุกวันนะครับดูจากสถิติเนี่ยเราเห็นเลยว่าเวลาบริษัทกลางคุ้มครองผู้สูญจากรถเนี่ยใครอยากรู้นะฮะไปดูในเว็บไซต์บริษัทกลางได้เขามีรายงานตัวเลขทุกวันอย่างช่วงเอ่อบอกว่าโอ๊ย มีคนตายแค่เจ็ดวันอันตรายไม่จริงฮะ ตายทุกวันฮะตายจากอุบัติเหตุทุกวันเนี่ยคุณหมอแท้จริงเนี่ยเอาจากทางบริษัทกลางเนี่ยแล้วก็จากสถิติต่างๆเนี่ยมาเปิดเผยเนี่ยนะฮะ ก็มีเสียชีวิตทุกวันเมื่อวานนี้ฟังอาจารย์เสน่ห์ ที่มาจัดรายการแทนคุณดำรงนะฮะที่คู่สร้างคู่สมออเรดิโอเนี่ย บอกว่า มีจังหวัดที่อะไรไม่มีคนตายและแจกรางวัลเนี่ยที่อันนี้เป็นมูลนิธิเมาไม่ขับเราทำสมัยก่อน
อืม
นะครับเราก็ตั้งรางวัลเลยว่าให้จังหวัดไหนเนี่ยที่ไม่มีคนตายจากอุบัติเหตุเนี่ยเราให้รางวัลเลย ตอนนั้นเชิญท่านประธานองคมนตรีสมัยก่อนท่านเป็นองคมนตรีนะฮะท่านเอกสุรยุทธ์เนี่ย เอ่อเอ่อเป็นเป็นประธานแจกรางวัลนะฮะ ท่านสุรยุทธ์เนี่ยกับมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยมีความสัมพันธ์กันดีเนื่องจากว่าตอนที่เราตั้งมูลนิธิเนี่ย ท่านเป็นผบทบ และให้เวลาช่องห้ามาชั่วโมงหนึ่งให้มูลนิธิไปจัดรายการโดยคุณดำรงพุตานเนี่ยรีฟันเงินเข้ามูลนิธิเนี่ยเราก็ได้จากแฟนๆคุณดำรงแฟนๆมูลนิธิเนี่ย ให้มาสักล้านสองล้านอะไรแนวๆนี้มั้งนะฮะคุณหมอใช้จริงก็ไปคุยกับท่านท่านบอกเอาสิหมอทำเลย เราก็จัดรางวัลพี่ใหญ่เชื่อไหมฮะได้ไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างฮะอยู่ที่ผู้นำ
อืม
อย่างจังหวัดตราดเนี่ยที่เมื่อวานท่านเอ่อ อาจารย์เสน่ห์พูดถึงเนี่ยตราดเนี่ยผมจำได้แม่นเลยเพราะว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะ ท่านทำได้ทุกปีว่าท่านไม่มีคนตายเลยแม้แต่คนเดียว
ครับ
นะฮะแล้วท่านก็ได้รางวัลมาทุกปีจนจำได้พอปีที่สามหรือปีที่สี่เนี่ยท่านมาต่อรองคุณหมอท่านบอกหมอคุณหมอ เนี่ย ที่ฉันทำดีมากเลยขอเงินเพิ่มอีกเท่านึงได้ไหม คุณหมอได้เลยผู้ว่าทำได้ขอกล้าขอเรากล้าให้
อืม
แล้วท่านก็ทำได้ นะฮะท่านก็ทำได้ท่านก็ออกมาตรกงมาตรการโอ้โหได้รางวัลไปนี่ก็แห่รางวัลเลยนะผมว่าไอ้ป้ายที่ขึ้นที่จังหวัดเนี่ยว่าเขาได้รางวัลที่ เอ่อชนะเลิศคนตายเป็นศูนย์เนี่ยนะฮะ ผมว่าป้ายป้ายทำใหญ่กว่าละเงินที่ได้ไปอีก แล้วเงินที่ได้ไปท่านไปทำอะไรไปซื้อหมวกกันน็อก
อืม
ไปทำอุปกรณ์ในการป้องกันอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วผมผมบอกคุณหมอว่าคุณหมอท่านที่ผมคุยเนี่ยผมสัมภาษณ์เนี่ย ผู้ว่าการจังหวัดเหล่านี้ ท่านไม่ได้สนใจเรื่องเงินหรอก ท่านสนใจว่าท่านสามารถ ทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วแล้วทุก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 จังหวัดเนี่ยมันมีอะไรที่มันบริบทต่างกันมากอย่างเช่นหนองคายเนี่ย ถามผู้ว่าอะไรคือจุดไอ้คืออะไรคือคือเหตุที่ท่านได้ได้คนตายเป็นศูนย์ท่านบอกท่านได้หมอศัลยกรรมผ่าตัดสมองไปคนหนึ่ง ฝีมือดีมาก ไปช่วยชีวิตคนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยไม่ให้เสียชีวิตนะฮะหรืออย่างสระบุรีเนี่ยทางอบจอบอบเทศบาลเนี่ย ซื้อรถกู้ชีพฉุกเฉิน นะฮะแล้วก็มีเอ่อพวกเอ่ออะไรอ่ะพวก เอ่อหน่วยอาสาสมัครกู้ชีพฉุกเฉินเนี่ยเขาร่วมมือกันระหว่างเอ่อโรงพยาบาลสระบุรีอะไรพวกเนี้ยมันมันเป็นแต่ละที่จะมีคำตอบแต่ละแต่ละคนแหละว่าทำไมเขาทำได้ซึ่งเรื่องพวกนี้พี่ใหญ่ถ้าตั้งใจทำเนี่ย มันทำได้แต่เราไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆเนี่ยผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยหรือนายกให้คะแนนไปเลยว่าจังหวัดไหนทำได้แต่ที่น่าสงสารคือใครบ้างพี่ใหญ่ พวกนครปฐมโคราช พวกเนี้ยมันเป็นเมืองผ่านผมเคยไปกับท่าน
อืม
รองปลัดกระทรวงมหาดไทยไปไปที่นครปฐมเข้าห้องประชุมท่านผู้ว่าท่านขอโทษนะท่านด่าเลย ท่านบอกเฮ้ย ผมนะรักษาจังหวัดผมดีดีมันมาจากไม่รู้มันโค้มสามศพผมซวยเลย โอ้ผมซวยเลย นะฮะพวกพวกจังหวัดเมืองผ่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าสงสาร นะครับช่วงเทศกาลอะไรพวกนี้พี่ใหญ่ครับผม
ก็มันอยู่ที่หลักคิดนะครับ คืออย่างที่บอกก็คือเรา ถ้าจะจัดการอะไรในบางเรื่องของบ้านเมืองเรา มันคงต้องใช้ การ ผนวกเอา สิ่งที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็ผมคิดว่า จริงๆจริงๆอย่างนี้พี่แจ็คคือคือเรื่องการแก้ปัญหาหนึ่งเรื่องเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย คนหลายๆคน แล้วก็ผมคิดว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความจริงจังของของภาครัฐ ความความไม่จริงจังเนี่ยมันยังไงยังไงมันก็ไม่สามารถจะทำให้ประสบความสำเร็จได้หรอก แล้วขึ้นอยู่กับว่า อย่างที่บอกคือ คือถ้าใครมาเป็นผู้ใหญ่ในเมืองนั้นบ้านนั้นแล้วรอความเป็นผู้นำของเขาเนี่ย แล้ว ทุกคนไม่ได้ทำหน้าที่รอผู้ใหญ่มามาตัดสินใจมาสั่งการผมว่า มันมันเป็นแบบนี้มานานแล้วอะแล้วมันก็แก้ปัญหาไม่เคยได้
พี่ใหญ่ครับ